เนียนไปแล้วนะคะ1จุด ตอนนี้ก็คือปากป่วยไปแล้วนะทุกคน โชคดีที่คิ้วเรายังอยู่นะ ไป5บีบจากซองไม่ออกแล้วนะทุกคนเดี๋ยวจะทำการตัดนะคะนี่คือชั้นที่11นะคะทุกคนคือเริ่มไม่เหลือเขาของความเป็นคนแล้วนะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับปานะคะคลิปนี้นะคะปาจะมาลองทำ challenge ดูนะคะว่ารองพื้นแบบซอง1ซองเนี่ยนะคะสามารถใช้ได้กี่ครั้งนะคะและรองพื้นที่เลือกมาในวันนี้นะคะก็คือเป็นของ Maybelline New York นั่นเองนะคะเป็น Maybelline Fit Me นะคะสีเบอร์128ที่เหมาะสำหรับคนที่มีผิวขาวเหลืองนั่นเองนะคะค่ะซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะขนาดอยู่ที่ 5 ml นะคะทุกคนก็เดี๋ยวไปลองกันเลยดีกว่านะคะว่า 5 ml เนี่ยสามารถใช้ได้กี่ครั้งนะคะ ค่ะก็สำหรับสภาพผิวตอนนี้นะคะก็คือมีรอยสิวนะคะที่เพิ่งแกะไปนะคะ1จุดแล้วก็มีสิว2เม็ดใหญ่ๆตรงนี้เลยนะคะทุกคน สำหรับการใช้นะคะก็จะขอใช้ประมาณครึ่งข้อนิ้วถึง1ข้อนิ้วแล้วกันนะคะทุกคนค่ะก็จะนับ1เมื่อทาทั่วผิวหน้าแล้วนะคะก็โอเคไปเริ่มกันเลยดีกว่า ประมาณนี้นะคะทุกคน โอ้ เนียนไปแล้วนะคะ1จุด เกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับรองพื้นตัวนี้นะคะ ค่ะนี่ก็คือผิว1ชั้นนะคะทุกคนลงไป1รอบนะคะจะเห็นได้เลยนะคะว่าผิวเนี่ยแลดูเนียนเลยนะคะสวยเลยดูผ่องด้วยนะคะแล้วก็พวกรอยสิวก็ กบได้อยู่นะแต่ว่ารอยแดงก็ยังมี ความเห็นอยู่นะทุกคนแล้วก็พวกสิวเนี่ยก็ยัง กบไม่มิดเท่าไหร่นะคะนี่ อันนี้จะเป็นพวกรอยแดงนะคะตรงนี้ก็ใช่นะคะนี่ ก็เสร็จแล้ว1ชั้นนะคะทุกคนไปต่อกันชั้นที่2เลยฮะไป สำหรับตัวนี้นะคะทุกคนคือรองพื้นเนี่ยเขาเป็นเนื้อแมทก็จริงนะคะแต่ว่าเวลาเราป้ายแบบนี้คือเขาจะยังไม่แห้งนะคะจะยังคง มีความชุ่มชื้นอยู่ให้เราเกลี่ยได้นะคะ นี่คือชั้นที่2นะคะทุกคนจะเห็นได้เลยนะคะว่าความแดงตรงนี้ดูลดลงแล้วนะคะ แล้วก็สิวนะคะก็ ดูเนียนแล้วนะเริ่มเนียนแล้ว นะคะ ตอนนี้ก็คือปากป่วยไปแล้วนะทุกคน โชคดีที่คิวเรายังอยู่นะ ไป5ครับผม ตอนนี้ก็คือซิดแล้วนะทุกคนโอ้โห ตอนนี้ไม่เสียวอะไรเลยนะคะนอกจากเสียวสิวขึ้นฮะ แม่เจ้าโอเคไปชั้นที่6กันเลยดีกว่า โอ้เกือบหมดแล้วฮะ เริ่มบีบไม่ออกแล้วนะ นี่คือสภาพผิวที่ลงรองพื้นมาแล้ว10ชั้นนะคะทุกคน คือรอยต่างๆคือหายกริบไปหมดแล้วนะทุกคน <laughs> ซีดหมดแล้วนะตอนนี้โอเคตอนนี้ก็คือเริ่มบีบจากซองไม่ออกแล้วนะทุกคนเดี๋ยวจะทำการตัดนะคะตอนนี้เลือดเนื้อคือตอนนี้เนื้อรองพื้นไม่ซึมผิวแล้วนะทุกคนคือแบบมัน หนาเกินไปแล้วนะโอเคตัดครับผม ทำการแยกส่วนเรียบร้อยแล้วครับก็ยังได้อยู่เด้อ โอเคชั้นที่11ของเรานะคะทุกคน นี่คือชั้นที่11นะคะทุกคนคือเริ่มไม่เหลือเขาของความเป็นคนแล้วนะ โอเคชั้นต่อไปยังพอไหวไหมลูกพ่อ คือแบบจริงจังแล้ว หมดจริงจังแล้ว นี่คือชั้นที่12แล้วนะทุกคน ก็คือมันได้เท่านี้ทุกคนหมดแล้วอันนี้คือหมดซองแล้วฮะ นี่ค่ะ โอเคทา13ชั้นนะคะ ก็คือหมดแล้วนะทุกคนเนี่ยบอแบแล้วนะคะ คือซองก็คือไม่เหลือสภาพความสวยงามแล้วนะคะทุกคน ค่ะสำหรับรองพื้นแบบซองนะคะว่าสามารถใช้ได้กี่ครั้งนะคะทุกคนก็โดยประมาณนะคะก็ประมาณ13ครั้งนะคะแล้วแต่สภาพผิวหน้าของใครนะคะว่าหน้าใหญ่หน้าเล็กนะทุกคน เรานะคะลองแล้วใช้ได้ประมาณ13ครั้งนะคะทุกคนจนกว่าจะแบบหมดซองเลยนะคะนี่หมดแบบสภาพคือเยินมากนะคะทุกคน ก็คือดูผิวนะคะสำหรับการลงรองพื้น13ชั้นนะคะเป็นยังไงก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนก็คือ มันยังคงความชุ่มชื้นอยู่นะคะ ทุกคนแบบมันยังชุ่มๆเหนอะๆอยู่นะคะ แล้วก็คิ้วเขาเราก็ไปแล้วนะ ดูดิ ความแดงตรงนี้ก็หายไปแล้วนะทุกคนมันหายไปตั้งแต่ชั้นที่ประมาณที่4ที่5ไหมอะถ้าจำไม่ผิดนะ นะฮะก็ เสียวสิวขึ้นมากเลยนะทุกคน <laughs> ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบอกเลยนะคะ ทุกคนว่าอย่าหาทำนะคะโอ้ยคือล้างออกน่าจะยากนะคะเนี่ย นะฮะก็โอเค ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปล้างหน้าก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย